คู่เอกของรายการศึกวันทรงชัยครับ พฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ แสงมณีสอเทียนโพครับเจอกับธนนชัยธนกรยิมครับคู่นี้เจอกันมาหกครั้งธนนชัยชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งและล่าสุดนะครับธนนชัยเตะแสงมณีมาขาดลอยเถิดเทิงครับ เมื่อสักครู่นี้คุณพ่อนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้ก่อนหน้าที่จะชกก็แสงมณีก็มีปัญหากับ หลายอย่างนะครับในเรื่องของผู้สนับสนุนครับ ก็อยากจะฝากตรงนี้ครับทุกอย่างต้องเคลียร์ให้มันสะเด็ดน้ำให้มันเรียบร้อยครับ คนเรานี่ข้าวจานเดียวก็ถือว่าเป็นบุญคุณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่คนกตัญญูรู้คุณ รับรองครับไม่มีอับจนแน่นอนวันนี้ทำสีผมมาใหม่ด้วยนะครับแสงมณีครับ ธนนชัยก็มา นักชกจาก หนองหงบุรีรัมย์ครับ แสงมณีนี่เกิดที่โรงพยาบาลพลทองร้อยเอ็ด มาโตที่มัญจาคีรีขอนแก่นนะครับ แข้งซ้ายครับยกสามปล่อยตัวมาครับธนนชัยต่อ สามสอง ครับ แล้วก็ต่อน้ำหนักสองปอนด์ด้วยนะครับธนนชัยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแสงมณีหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับแข้งซ้ายของแสงมณี แทงเข่ามากำปั้นซ้ายไม่โดนครับคล่อมไปครับเจาะยางครับ กำปั้นซ้ายไม่ถึงเตะซ้ายครับ แข้งซ้ายของแสงมณี กำปั้นซ้ายไม่โดนครับแทงเข่าซ้ายครับธนนชัยเสียบซ้ายโต้ครับแสงมณีครับอ้าวเกี่ยวแล้วล้มไปเลยครับ วันนี้แสงมณีไม่เดินแรกนะครับรอดักจังหวะสองครับเนี่ยครับแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายของธนนชัยครับ กำปั้นซ้ายแม่ต่อยได้สวยครับเอาเตะหลุดครับ กำปั้นซ้ายไม่ถึงเจอแข้งซ้ายของธนนชัย กำปั้นซ้ายแข้งซ้ายครับแสงมณีครับ ธนนชัยแข้งซ้ายกำปั้นซ้ายครับกำปั้นซ้ายตามไปครับ ค่าตัวนะไม่ต้องสืบครับคุณผู้ชมครับเกินแสนสามทั้งคู่ครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำแยกออกมา ถีบ ถีบหลุดครับแสงมณี แข้งซ้ายครับเจอแข้งซ้ายของธนนชัย แข้งซ้ายเจอซ้ายโต้ครับ สอเทียนโพนี่ก็เป็น สีเสื้อของพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพนะครับ ช่วงที่เข้ามาช่วยเหลือแสงมณีตอนมีปัญหากับเซียนมวยครับ เซียนมวยตั้งแง่ว่าแสงมณีครับ ชกและดึงราคาครับที่อ้อมน้อยครับ ขาดการยอมรับไปอยู่พักใหญ่จนทางด้านของสารวัตรออสนะครับเข้ามาดูแล และก็ทำให้ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยครับให้แสงมณีพังงาดเป็นยอดมวยได้สำเร็จ ธนนชัยเดินนะครับยกที่สี่ปล่อยตัวมาครับต่อ ห้าสี่ แข้งซ้ายครับ อ้าวแข้งซ้ายไปซ้ายไปอีกทีหนึ่งครับแสงมณีครับธนนชัยขึ้นด้วยซ้าย แข้งซ้ายครับได้ยอดมวยตอนอายุสิบหกนะครับแสงมณี ปีนี้ก็ยังไม่ถึงยี่สิบดีครับวางแข้งซ้ายเจอแข้งซ้ายของธนนชัยครับ แม่เตะไม่โดนครับ กระแทกหมัดซ้ายครับแสงมณี เตะไม่โดนอีกครับธนนชัยครับ เจอแข้งซ้ายของแสงมณีครับกำปั้นซ้ายธนนชัยครับแม่เตะซ้ายไม่เข้าครับ แสงมณีไม่เป็นเป้านิ่งครับพลิ้วออกซ้ายทีขวาทีครับนี่ครับวางแข้งซ้าย สับล่างครับธนนชัยเอาบวกหมัด แข้งซ้ายครับแสงมณีครับซ้ายแม่อัดเข้าไปครับสามแข้งครับธนนชัยโต้ขึ้นมาหนึ่งครับตามด้วยกำปั้น ก็อยู่ที่วิธีการชกแหละครับวันนี้แสงมณีนี่มาชกเพื่อต้องการชัยชนะครับ ก็มีเสียงโห่จากเซียนมวย พอสมควรนะครับ คือแกถอยเยอะด้วย แต่ก็เดาใจกรรมการไม่ถูกแล้วก็ชอบทรงไหนครับ นี่คือมาตรฐานที่ ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหน ก็ยังหามาตรฐานตรงนี้ไม่ได้ครับตกลง ชอบแบบไหนยังไง ถ้าเกิดชอบแบบไหนถ้ามีมีความชัดเจนในเรื่องของเกมการตัดสินนี่ผมเชื่อว่าคนทำมวยนี่ก็ต้องทำมวยตามตามมุมมองของกรรมการนะครับแม่เสียทรงหน่อยครับธนนชัย แม่ต่อยล่างสลับบนไม่โดนครับวืดวาดไปมาครับ เอาละครับมาแทงเข่าครับมาแทงเข่าครับแสงมณีก็ตีครับธนนชัยตีเข่าขวาแล้วก็คาไว้ครับ ตอนนี้ซ้อมอยู่กับสามารถพยัคฆ์อรุณครับธนนชัยธนกรยิมครับ แต่ก่อนอยู่กับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ แข้งซ้ายครับกำปั้นซ้ายครับธนนชัย ถีบซ้ายครับ ขยับเจอแข้งซ้ายของธนนชัยครับแสงมณีแข้งซ้าย นั่นแหละครับพระจันทร์ฉายใส่เสื้อแดงอยู่เดินทางตรงทางเดินเข้าออกแล้วครับ ก็ยืนดูอยู่ครับพระจันทร์ฉายกับแสงมณีนี่ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับเป็นแสงมณีชนะอ้าวเสียหลักโอ้ แข้งซ้ายคืนด้วยซ้ายครับเนี่ยครับหมดยกที่สี่ครับ ก็เตะเถิดเทิงนะครับแสงมณีครับมั่นอกมั่นใจครับ ก็มีตะโกนหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวนะครับ ยกสุดท้ายนี่ราคาเสมอธนนชัยนะครับ ราคาต่อรองนี่ก็มองว่าทางด้านของแสงมณี หนีอย่างเดียวครับแต่ว่าแสงมณีก็คงจะตอบทันควันละครับหนีอย่างเดียวที่ไหนครับนี่ครับหนีแล้วมีเตะ มีต่อยครับ ก็เป็นสีสันในสนามมวยครับ แทงเข่าแทงเข่าซ้ายเข่าขวา พยายามเร่งขึ้นมาครับทางด้านของธนนชัย แข้งซ้ายขึ้นด้วยแข้งซ้ายครับ อ่าโอ้ลูกนี้ครับลูกนี้เตะอัดเชือกเลยครับแสงมณีครับ แสงมณีนี่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะนะครับนิสัยดียอดเยี่ยมนะครับ เพียงแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับ บางทีบางครั้งนี่ก็ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ที่ ตนเองให้ความเคารพนับถือ ก็ต้องฝากไปถึงผู้ใหญ่แหละครับ เรื่องของมารยาทในวงการมวยอ้าวเดินเข้าหาครับธนนชัย ต่อยล่างสลับบนแทงเข่าซ้าย เฮกันลั่นแล้วครับกองเชียร์ของแสงมณีครับ แข้งซ้ายครับแสงมณีครับมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับ ก็เหมือนหนังม้วนเดิมนะครับในในนัดที่แล้วครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนฝั่งเตะเท่านั้นเองครับนี่คือน้ำหนักที่โปรโมเตอร์ทรงชัยออกมาครับ ออกมาให้แฟนมวยได้เล่น แล้วก็ไม่เข้าครับแสงมณีครับธนนชัยก็ไม่เข้าครับ แล้วก็มาช่วงท้ายๆหน่อย แข้งซ้ายครับธนนชัยครับเจอซ้ายของแสงมณีครับแล้วก็ตีเข่าขวาครับ อ่าตีแล้วก็เกี่ยวไว้ครับ คือทรงมวยอย่างนี้นี่ต่อยกันได้อีกเป็นอีกสิบครั้งครับแล้วก็ได้เล่นทุกครั้งครับอยู่ที่ตัวแปรก็คือน้ำหนัก หมดยกสุดท้ายครับ ครบยกนี่ครบห้ายกนะครับธนนชัยต่อ สองหนึ่ง นะครับ ได้เครดิตในมวยทรงเดินครับ มุมมองของกรรมการครับวรศักดิ์ภักดีคำครับรวบรวมคะแนนครับ ก็ชนะไปไม่เอกฉันท์นะครับ แสงมณีสอเทียนโพครับชนะไม่เอกฉันท์นะครับ พันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมแล้วก็ณรงค์ธนจานีให้แสงมณีชนะ สี่เก้าสี่แปด อนันต์เมฆสวรรค์ให้ธนนชัยชนะ สี่เก้าสี่แปด สองต่อหนึ่งเสียงครับ ก็เจอกันเจ็ดครั้งแล้วนะครับแสงมณีชนะสอง เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สี่ ก็ไปกราบสามารถพยัคฆ์อรุณครับแล้วก็กราบเซียนมวยครับก็เป็นวันของแสงมณีครับ แล้วก็จะไปเจอกับทางด้านของพันพยัคฆ์ในวันที่สองพฤษภาคมครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่